Movie Shake สนับสนุนโดย True ห้าจี อยู่กับ True ดียิ่งกว่า เร็ว แรง ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันครับ หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่อง Constantine ออกฉายมานานถึง สิบเจ็ด ปี ล่าสุดครับ ได้มีการยืนยันจากทาง Warner Brothers นะครับอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะมีการสร้าง Constantine สอง ซึ่ง Keanu Reeves จะกลับมารับบทนำและฟรานซิส ลอเรนซ์นะครับผู้กำกับภาพยนตร์ต้นฉบับก็จะกลับมารับหน้าที่เดิมเช่นกัน Constantine ครับออกฉายครั้งแรกในปี สองพันห้า ซึ่งเป็นหนังกำกับเรื่องแรกของฟรานซิส ลอเรนซ์ซึ่ง Constantine ในปี สองพันห้า ครับได้รับการดัดแปลงมาจากหนังสือการ์ตูนชุด Hellblazer ของ ดี ซี Comics เล่าเรื่องราวของนักสืบเอกชนที่มีชื่อว่าจอห์น คอนสแตนตินที่กำลังจะตาย แต่ได้ทำข้อตกลงกับเจ้านรกทำให้เขาเนี่ยกลับมามีชีวิตบนโลกอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับพลังพิเศษจากโลกของวิญญาณ รับบทโดย Keanu Reeves ครับเขาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์มาด้วยนะครับว่าจอห์น คอนสแตนตินคือตัวละครที่เขาอยากกลับมาเล่นมากที่สุด ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วครับว่า Constantine ภาคสองเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร และมีใครที่จะมาร่วมสมทบอีกบ้าง เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.